สวัสดีเดน วันนี้จะทำอะไรหรอ วันนี้จะทำงานก่อสร้างกับชาลี พวกเธอดูทำงานเข้ากันได้ดีมากเลยนะเนี่ย เกิดอะไรขึ้น ท่าทางจะเป็นปัญหาใหญ่นะเดน เราเรียกทอมเจ้ารถลากมาช่วยดีกว่า ทอม นี่ทอม เดนเจ้ารถเครนรื้อถอนต้องการความช่วยเหลือ ช่วยรีบมาหน่อยได้ไหม เยี่ยมมาก ไปกันเลย เดนอยู่ที่บริเวณก่อสร้าง ไม่ต้องกังวลไปนะเดน ทอมใกล้มาถึงแล้ว มาแล้วนี่ไง งั้นเราลากเดนกลับไปที่โรงจอดรถดีกว่า จะได้ไปดูว่ามีปัญหาอะไร เก่งมากทอม มีอะไรเหรอทอม จริงสินะ เราต้องนำลูกตุ้มเหล็กของเดนกลับไปด้วย ว่าแต่ว่าเธอจะเอาไปยังไงล่ะทอม จริงด้วย ขอให้ชาลีช่วยดีกว่า ชาลี เธอช่วยทอมนำลูกตุ้มเหล็กของเดนกลับไปที่โรงจอดรถให้หน่อยได้ไหม เยี่ยมมากชาลี งั้นไปโรงจอดรถกันเลย ทำได้ดีมากชาลี อะไรเป็นปัญหาเหรอทอม อ๋อ สายขาด เธอพอจะมีอะไหล่สำหรับสายไหม มีเหรอ เจ๋งไปเลย มันอยู่บนลิ้นชักชั้นบนหรือเปล่าทอม งั้นลองดูลิ้นชักชั้นล่างดูซิ ไม่ใช่เหมือนกัน แสดงว่าต้องอยู่ลิ้นชักกลางแน่เลย นั่นไงล่ะทอม เก่งมาก ต้องการอะไรอีกไหม ต้องใช้ไขควงเหรอ เป็นความคิดที่ดี อันนั้นดูมีขนาดที่ถูกต้องเลย เราจะเริ่มจากอะไรดีล่ะทอม เอาสายเก่าออกดีไหม ดีมากทอม งั้นมาลองสายใหม่กัน เข้ากันได้พอดีเป๊ะ ตอนนี้ก็ต้องนำลูกตุ้มเหล็กกลับไปไว้ที่เดิม เดน เธอช่วยยกขึ้นหน่อยได้ไหม เยี่ยม เก่งมากทอม มีอะไรจะซ่อมอีกไหมล่ะ เธอว่าเดนควรจะเปลี่ยนล้อตะขาบใหม่หรอ เยี่ยมเลย นั่นดูเป็นขนาดที่ใช่เลยนะ เราต้องใช้อีกอันไหม นั่นแหละ ดีมาก งั้นเราเปลี่ยนล้อตะขาบข้างซ้ายก่อนเนาะ ทำได้ดีมาก แล้วเราก็มาทำข้างขวา รู้สึกยังไงล่ะเดน เธอดูดีมากเลยนะ ทอม เดนพร้อมจะกลับไปทำงานหรือยัง อ้าว ยังเหรอ ทำไมล่ะ เธอว่าต้องทำความสะอาดหน้าต่างของเดนด้วย ใช่แล้ว สงสัยจะเปื้อนพวกฝุ่นด้วยพวกดินจากงานก่อสร้างแน่ๆดูดีขึ้นเยอะเลย เก่งมากทอม ตอนนี้เดนก็พร้อมจะกลับไปช่วยชาลีทำงานแล้ว บ๊ายบายเดน บ๊ายบายทอม ขอให้สนุกนะ สวัสดีเคที่ สบายดีไหม โอ้โห เธอวิ่งเร็วมากเลย ฉันแทบตามไม่ทันแน่ อู้ นี่ดูน่าสนุกจัง ระวังรถคันอื่นด้วย เอาล่ะ ตรงนี้ไม่ค่อยมีรถแล่น ได้หายใจหายคอกันหน่อยเนาะ เคที่ ระวัง โธ่ เคที่ เธอโอเคไหม เดี๋ยวฉันจะเรียกทอม เจ้ารถลากมาให้ เขาช่วยซ่อมเธอได้ นี่ทอม เคที่ เจ้ารถจำลองกำลังมีปัญหา ไปช่วยเธอหน่อยได้ไหม งั้นก็รีบไปกันเลย ไปทางซ้าย ทีนี้ก็ไปทางขวา นั่นแหละ ตรงไปเลย เราเกือบถึงแล้ว ดูสิทอม เคที่อยู่นั่นไง รีบไปหาเขากันเถอะ เคที่ ทอมอยู่นี่แล้ว ไม่ต้องกังวลแล้วนะ เธอปลอดภัยแล้วล่ะ เราจะพาเธอไปโรงจอดรถนะ พร้อมไหมทอม ไปกันเลย เอาล่ะ เรามาถึงโรงจอดรถแล้ว เคที่ ทอมจะเริ่มตรวจดูเธอแล้วนะ ใช่แล้วทอม เคที่ต้องการล้อใหม่ อันนี้ใช้ได้ไหมทอม ไม่ อันนี้คือล้อของแฟรงค์ อันนี้ล่ะ ไม่ อันนี้คือล้อของรถเกลี่ยดิน แล้วอันนี้ล่ะ เยี่ยมไปเลย จริงสิ เราต้องเปลี่ยนประตูทั้งบานเลย รอยร้าวมันใหญ่เกินกว่าจะซ่อมได้ เธอจะเลือกประตูไหนดีล่ะทอม อันนั้นหรอ ไม่ อันนี้ล่ะ ไม่ใช่หรอ แล้วอันนี้ล่ะ ใช่เลย ประตูบานนี้เหมาะกับเคที่สุดๆ สีเดียวกันด้วย เจ๋งไปเลย งั้นตอนนี้มาเปลี่ยนที่บังโคลน อันนี้ดูเก๋มาก เคที่ต้องชอบแน่ๆเลย ดูดีสุดๆ คิดอะไรอยู่เหรอทอม พูดออกมาเลย โอ้โห ต้องอาบน้ำให้เคที่ เธอดูใหม่เอี่ยมอ่องไปเลย เอาล่ะ พร้อมไหม ไว้เจอกันใหม่นะเคที่ ระวังก้อนหินตามถนนล่ะ สวัสดีเอ็ดการ์ วันนี้ดูยุ่งจังเลยนะ ระวัง โอ้โห เธอเก่งจังเลย เก่งจริงๆเอ็ดการ์ เอ อันนี้ดูหนักมากเลยนะเนี่ย เอ็ดการ์ เธอโอเคไหม โธ่ ไม่นะ ที่โกยของเธอพังซะแล้ว แล้วเธอจะทำงานต่อไปยังไงล่ะทีนี้ แต่ไม่ต้องห่วงนะเอ็ดการ์ ฉันจะเรียกทอมเจ้ารถลากมาให้ เขาสามารถซ่อมเธอได้ในเวลาอันรวดเร็ว นี่ทอม ทอม เราต้องการความช่วยเหลือจากเธอ เอ็ดการ์เจ้ารถขุดกำลังตกอยู่ในปัญหา เขาต้องการความช่วยเหลือเร็วเข้า ทางซ้ายทอม ไปเลย ดีมากทอม ทีนี้ก็เลี้ยวขวาเข้าไปในซอยนั้นเลย มันจะพาเธอไปยังพื้นที่ก่อสร้าง เรามาถึงพื้นที่ก่อสร้างแล้ว เห็นเอ็ดการ์ไหม ไม่เป็นไรนะทอม เราไปต่อได้ แค่ต้องระวังตัวมากขึ้นสักหน่อย เห็นเอ็ดการ์หรือยัง นั่นไง เขาอยู่นั่นไง โธ่ น่าสงสารจัง เขาดูอารมณ์เสียมากเลยนะ นี่เอ็ดการ์ ทอมอยู่นี่แล้ว ไม่ต้องห่วงแล้วนะ เราจะพาเธอไปโรงจอดรถ พร้อมไหมทอม ไปกันเลย ระวังนะทอม เป็นการเดินทางที่ไม่ง่ายเลยใช่ไหมล่ะ แต่เราก็มาถึงโรงจอดรถแล้วล่ะ เอ็ดการ์ ทอมจะตรวจดูเธอแล้วนะ ว่ายังไงล่ะทอม ไปหาที่โกยใหม่ให้เอ็ดการ์กันดีกว่า อันนี้ใช้ได้ไหม ไม่หรอ อันนี้ล่ะ ไม่ได้เนอะ แล้วอันนี้ล่ะ เยี่ยมไปเลย เย้ ทีนี้ที่โกยก็กลับมาใช้ได้แล้ว ต่อไปเราจะทำอะไรอีกดีทอม ใช่แล้ว เราต้องซ่อมประตูนั่น นั่นไงทอม ฉันเห็นอุปกรณ์เชื่อมโลหะอยู่บนชั้นนั่น ว่าแต่เราลืมอะไรไปหรือเปล่าทอม ใช่แล้ว หน้ากากสำหรับป้องกันประกายไฟไม่ให้เข้าตาตอนเชื่อมโลหะ ได้เวลาเริ่มแล้ว ระวังนะทอม เธอก็เหมือนกันเอ็ดการ์ โอ้โห ดูดีจังเลย ทีนี้ก็ไม่มีปัญหาประตูหลวมมากวนใจแล้วนะ นั่นทำให้เธอกลายเป็นเจ้ารถขุดที่มีความสุขไปเลยใช่ไหมล่ะ ต้องใช่แน่ๆเลย มีอะไรอีกไหมทอม อืม เธอกำลังคิดเหมือนที่ฉันคิดอยู่หรือเปล่าทอม เยี่ยม งั้นเราไปเริ่มกันเลย ได้เวลาทำความสะอาดแล้วเอ็ดการ์ ดูท่าทางเอ็ดการ์จะชอบนะเนี่ย ดูสะอาดใสกิ้งเลย ตอนนี้เธอก็เรียบร้อยแล้ว บ๊ายบายเอ็ดการ์ เราเจอกันใหม่นะทอม บ๊ายบาย